ใช่ไหม ในการขุดอันนี้ก็ได้แต่ว่าดินเหนียวเนี่ยมันจะ ย้ายตัวยากเออแล้วมันก็จะแตกด้วย
ต้องเราไว้เดี๋ยวผมใช้หัวให้
เออต้องต้องขอความชำนาญจากเจ้าหน้าที่ไปแล้วแหละ
อ๋อบางคนเย็บขึ้นมาเย็บ
พี่จอมอย่าเสียชื่อนะ
อันนี้นั่นเลย
เออแต่เดี๋ยวใจเดือดร้อนนั่นน่ะเออ
ที่ศูนย์ก็เรียนถูกเรียนรู้ถูกผิดมาเยอะมากนะคะ
ชื่อละโนดนะ
เออเดี๋ยวอย่าเสียชื่อนะพี่จอม
คนเผาถ่านถ้ารู้ว่า
เออ
มันไม่ได้สำเร็จกันง่ายๆนะคะ
พี่จอมน่าจะจำนานเรื่องไม้ไผ่แบบนี้
ที่ปกติไปไปข้อความเฉย
เหลืองมองเหลืองไม้ไผ่ด้วยวันนี้จำได้เลยนะพี่น้องนะ
วันไปรูดเนียนเจ๊กๆได้
เออ
วันหนึ่งย้ำมันนี่เหรอ
เหลืองอะไรลำลำเลยพี่มองพี่จอมชอบเลย
ไม่ ไม่ปก ปกติอันปีร้อน
พอเซตอันนี้ก็
โอ้โห
ถ้าเมนูแบบกัญชาโมเดล
พบกับบ้านสักอันได้ไหม
กัญชาโมเดลต่อ
เออ จำรู้ไว้ชัดกันนะ
อย่าพูดว่ากัญชาพูดกัญชงดีกว่านะ กัญชามันยังผิดกฎหมายอยู่กัญชง
<laughs> ไม่ตอนนี้กำลัง
หกต้นหกต้น
ครับกำลัง
นี่ตอนนี้ได้อยู่
ดำเนินการกัญชาโมเดลอยู่
ทดลองอะอะไรนะ
ตอนนี้ติดอยู่เมล็ดกับช่อ ไป
ผิดแค่นั้นเอาไว้ใช้ได้นะเออศึกษามาอย่างดี
มี มีครัวเรือนตัวอย่างไม่ใช่อันนั้นแหละสำคัญ
ว่าทำไมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสขอกินน้ำน้ำหวานเอ้ยขนมหวานเพิ่มสิคนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวคือมันนู่นเหยียบ
แม่ครัวมาฟ้องทุกวันเลย
ขอ
เดี๋ยว
ขอลูกขอลูกตาล
ขอลูกตาลเอาไปกลับกินที่ห้องแต่ว่า
นี่มาจากระโนดนะคะ
อ่ะแต่ว่า
นั่นมาจากระโนดเมื่อกี้ลูกตา น่ากินไหมนั่นน่ะ
คนระโนดมาชอบลูกตาลอย่าล่าได้ไหม
นั่นเลย
กินตึ้งบ้านบ่เห็นหลงโมตั้งอย่างไรเลย
ว่าอะไรหวานว่าเนี่ย
พี่สาว
อันโดนรับฟันพี่โจ
น้องสาวที่บ้าน น้องสาวที่บ้านบ้านอ่ะ เล่ากับไม่ตรงนู้นแหละว่าเล่ากัน
อย่าแนวอย่าแนว
อากาศมันรั่ว
อ๋อรุ่นนี้ได้เล่นโคลนนะอิจฉาจังเลย รุ่นอื่นเขาไม่ได้เล่นกันนะ
ชอบเลยนะ ชอบเลยนะ ไปเอาปั้นหัวปั้นควายแถวบ้าง
ไม่ต้องปั้นกับแถวบ้านควายเยอะ
<laughs>
ใครใครอยากได้ไปเอาบ้างก็ได้ค่ะ
อ่า บ้านเรางัวเยอะ
บ้านเรามีแต่ควาย
ควายโนนกับควายจริงไม่เหมือนกันแล้วนะ
เออบ้านเราควายน้ำนะเออ
นั่นนะควายโนนจำน้ำได้ถึงแล้ว
ควายควายบ้านเราว่ายน้ำกามเล่ ถึงวันเขานอกชัดเจน หา
แหมทำไมไม่รู้จัก
ใจเด่น
เราเด็ก
เอาเด็กเกียรตินะ พี่เป็นเด็กกลางจังหวัด
สาวซ้ายเลยอะ
เรื่อยๆครับเรื่อย
ไม่การเป็นเด็กเด็กสามจังหวัดนี่มันดีตรงที่ว่าไปพัทลุงหกสิบโลไปคอนเจ็ดสิบแปดมาหาดใหญ่แปดสิบ มาจังหวัดตรงใกล้
รุ่นนี้ได้เล่นโคลน
ไกลออกไปทางจังหวัดละ
เหมือนอาจารย์แกล้งยังไงไม่รู้นะคะรุ่นนี้
อืม
เออใครอยากลองอีกครับอยากลอง
แล้วเขาก็วิจัย
ใครได้ใครลองเลยมั้ง
ไม่เป็นไร งานแต่นั้นพี่จอมเนี่ย
ให้คุณยิ่งมั้งก็ได้ครับคุณยิ่งลองเลยมั้งก็ได้
เหมือนโดนแกล้งนะคะ เออไว้ใช้มือกันแล้ว
เออคุณยิ่งลองเลยก็ได้
ปกติเขา ปกติใช้จอบมั้ง
นี่ว่าแล้วกำลังคิดอยู่ว่าเรื่องนี้มันจะตั้งไว้ทำไม
ไว้โกยดิน
ค่อยดึงออก
ค่อยๆเอาดินออก
ระวังกี่ฟุตครับกี่ฟุต
ทำไม ทำไมรุ่นนี้โดนแกล้งเยอะจัง
ปวดโต๊ะเวลา
เล็กอันนู้นปากใหญ่
ปาก
เออ
อ่ะทำไมคะทำไมคะ
สะดวกในกัน
สะดวกหนึ่งสะดวกสองอะไรเอ่ย ได้จำนวนเยอะจริงเหรอ
ไม่ใช่ต่างนู่น
สาวกันเลย
เออถังเท่ากัน
ถังเท่ากัน
ถังเท่ากันเอาอะไรกัน
ไปแจ็คที่
เอาเลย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 
เด็กในเมืองเด็กในเมือง
คิดคิดคิดเล่นเล่น
ลดเวลาในการเผา
ลดเวลาในการเผา
เพิ่มเพิ่มปริมาณของของของ
อ่ะอันนี้จะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะเป็นเหลี่ยมเวลาลมพัดมาเจอเหลี่ยมเป็นไง
อ๋อ
ลมออกลมตีออกนะคะแล้วก็ช่องที่ให้ลมเข้ามันมีแค่นิดเดียว
กว้างหน่อยอ๋อ
คืออากาศไม่เต็มเลยปิดหมดนะพอปิดหมดปั๊บเอาไม้มาเนี่ยที่ท่านเห็นเหล็กนี่ไหมครับไม่ทำอะไรเนี่ยเอาไว้
คือปิดอันนี้โอเคปิดอันนี้โอเคแล้ว
คาดไว้แล้วเอาไม้มาขัดแล้วก็ ใส่ดินในช่องนี้จะกลับมาอยู่ในหน้านี้หมดเลย ปิดอย่าให้มีอากาศเข้าแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นสูญญากาศไม้ก็จะถูกอบ ไฟ
เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย